คลิปนี้สิพาทุกคนไปเฮ็ดภาพสติกเกอร์ หรือภาพโลโก้ โลโก้รูปเจ้าของ หรือสติกเกอร์รูปเจ้าของจังซี้ค่ะ โดยใช้แอป PicsArt คือแอปนี้ค่ะ เฮาก็มาที่เครื่องหมายบวก ไปสุดๆมันเฮาก็จะเลือกพื้นหลังเลือกพื้นหลังสีขาว จากนั้นเฮาก็ไปเพิ่มภาพเฮาต้องการภาพใดที่จะเอามาเฮ็ดสติกเกอร์ อืมเฮาก็ไป สมมุติว่าพี่แฮมเลือกภาพนี้ แล้วก็กดเพิ่ม หมายถึงว่าภาพสิเอามาเฮ็ดจะต้องไปไดคัดหรือตัดพื้นหลังออกเด้อค่ะแฮมสิเอารูปนี้ ซึ่งรูปนี้สามารถที่เฮ็ดให้อ้วนได้นะแล้วแต่เฮาจากนั้นให้เฮาไปเลือกกรอบค่ะ ก็ไปที่สติกเกอร์ ค้นหา พิมพ์คำว่ากรอบ วง กลม หรือกรอบเหลี่ยมกรอบหยังแล้วแต่เฮาอยากได้เด้อค่ะ ก็กดค้นหาตรงนี้ กรอบวงกลมก็สิขึ้นเพียบเลยค่ะ พี่แฮมสิเอากรอบนี้เด้อค่ะ กดปุ๊บเขาก็สิมาสิเฮาดึงเลยค่ะเฮาสามารถที่ถ่ายใหญ่ๆน้อยๆได้เด้อสมมุติว่าโอเคแล้ว แล้วเฮาต้องการเขียนคำแนะนำใส่รอบวงกลมนี้เฮาจะต้องเฮ็ดอีกวงกลมหนึ่งมันบ่ค่ะ กดที่ตรงนี้เด้อค่ะ จากนั้นเฮามาที่สมุดสองเล่ม แล้วก็กดคำว่าทำสำเนาก็สิขึ้นวงกลมอีกอันนึงดึงมาเลยค่ะดึงให้ใหญ่ๆแล้วแต่เฮาใหญ่ส่ำใดแล้วแต่เฮาเด้อค่ะเฮาก็เฮ็ดให้มันพอดี จากนั้นเฮาก็กดตรงนี้ค่ะ ถูกต้องกดเครื่องหมายถูก เห็นบ่ค่ะได้สองวงกลมซ้อนกัน บาดที่นี่เฮาสิเขียนตัวหนังสือใส่ในนี่เด้อค่ะเนี่ย โดยมาที่ข้อความค่ะ สมมุติว่าเขียนเบอร์โทร ศูนย์แปดแปดห้าสามห้า ปึ้งเนาะค่ะ ที่นี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันโค้งมันบ่ค่ะ มันจังสิเข้าหม้องนี้ได้ วิธีการก็คือ มาหม้องสุดท้ายเด้อค่ะ ที่มีคำว่าทำให้โค้ง เออ มาที่นี่เฮามาลองเบิ่งขีดไปทางนี้โค้งจังซี่ ขีดไปทางนี้โค้งจังซี่ เราต้องขีดมาทางนี้เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ดึงเข้าไป ถ้าเขาบ่พอดีเฮาก็สามารถปรับแต่งได้เด้อค่ะ ปรับแต่งได้เฮ็ดให้มันตรงๆ แต่ว่ามันโตใหญ่โพดเฮาก็เฮ็ดเขาให้มันโตน้อย บาดที่นี่ตัวหนังสือมันติดกัน วิธีเฮ็ดให้ตัวหนังสือนี่มันห่างเนาะ ก็คือมากดตรงนี้ค่ะ ความห่างนี่ค่ะ จากนั้น กดอันเทิงๆเด้อค่ะ ลูดออกเนี่ย เขาสิห่างเห็นบ่ค่ะ อ่าเฮ็ดให้จนพอใจเฮาเลยกำหนดได้แล้วแต่เฮาโอเคเนาะค่ะ บาดที่นี่เฮาสิเฮ็ดชื่อเทิงๆแล้วก็มากดตรงนี้ เด็กชายธนดี สมมุติว่าถูกแล้วเนาะค่ะเฮาก็กดนี่ เออ มันยาวเฮาก็ดึงตรงนี้เด้อค่ะยาวดึงตรงนี้ เออ แล้วก็เฮ็ดให้มันเข้าไป จากนั้นเฮาสิเฮ็ดให้มันโค้งมาจั่งซี้แหมค่ะ หรือผู้ลางคนบ่อยากได้ตัวหนังสือสีนี้เฮาก็กดตรงนี้เด้อค่ะคำว่าสี ฉันอยากได้ตัวหนังสือสีแดงสมมุติเนาะ จากนั้นมาที่ โค้ง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันโค้งเด้บัดทีเนี่ยโค้งพี่บ่แม่นอ้าวต้องโค้งจั่งซี้บ่ก็เฮาก็กำหนดเอา โค้งแบบนี้ เอ๊ะตัวหนังสือ เอ๊ะตัวหนังสือมันชิดเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย เราก็มาที่ความห่างเฮ็ดเลยค่ะบัดทีนี้เฮ็ดให้เขาห่างตามที่เฮาต้องการเลยเฮาสามารถดึงขึ้นจั่งซี้ได้เลยค่ะ หรือขึ้นขึ้นลงลงได้ ปรับแต่งได้ค่ะ มันบ่ทันงามเฮาก็เฮ็ดจนมันงามพู้นล่ะค่ะ จากนั้นเฮาบ่มักสีนี้เฮาก็กด อ่าทำเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีดำสินั่นเห็นบ่บ่มักฟอนต์แบบนี้เห็นบ่เฮาก็เลื่อนเนี่ยคำว่า A ทับ A เนี่ยเฮาก็เลือกฟอนต์เอาฟอนต์แบบใหม่สิลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะบัดทีนี้เฮาก็กดเครื่องหมายถูก อ่า เครื่องหมายบันทึก แล้วก็กดบันทึก บันทึก ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ